เย็นนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ไปรับ
ที่สุดในโลกเลย ของแก้มที
ไอจูเป็นไอ้นี่ดิสีดำ
น้องพี่เจอลื่นโอ้
โอ้ย
เลขอะไรนะตีเลขอะไรนะเลขหนึ่งเหรอ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
โอเคฮะ
ทำไมกูไม่เจอเลขหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใครมันดันวะ
อ๋อ
ผีด้วยมีเด็ก
เฮ้ยไนกี้ว่ะ
มีเด็กผีด้วย
อ๋อ
แมนยูจงเจริญ
แมนยูแมนยู
เฮ้ยมีแมนยูด้วยว่ะไอตี
แมนยูจงเจริญ
ไอตีอยากได้แมนยูอ่ะ
ล่องจงเจริญเด้อ
มันสีชมพูไม่เอาไม่สวย
เฮ้ยสีอื่นเหรอ
ไม่มีเลยเป็นอันนี้ อันนี้ดำดีกว่าแดงความสุดไปปารีสกำลังมีข่าวอยู่ช่วงนี้ในมาตัวเหยียด
กำลังใจในมานะ
แล้วนาฬิกากูใส่นาฬิกาเฮี้ยในข้อมือเต็มเลยวะเนี่ย
นาฬิกาฝั่งเวสอันนี้ไอ้นี่เจ้าชายเขาให้มา
นาฬิกามันอยู่ตรงไหนอ่ะเอาออกอ่ะ
แหมว่าแต่ว่าใส่นี่และมือข้างขวานั่นคืออะไรอ่ะฮะ
เฮ้ยกางเกงอันไหนอ่ะ
กางเกงเลขอะไรแจ็ค
เลข54ครับ แล้วสีดำเหรอครับ
ใช่ว่าสีดำว่าสีดำ
แจ็คขอตังค์หน่อย
ไอ้หยอยทีมเราสีอะไรเนี่ย
แจ็คขอกางเกงหน่อยไอ้ขอตังค์หน่อย
ก็บอกว่าอะไรครับ
เกงอ่ะ
23
เกงกางเกงไอ้เคกางเกงไอ้เค
พี่หยอยเชื่อเลขอะไรคะ
เสื้อเลขหนึ่งครับ
ผมแต่งตั้งนาน
เลขหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ MC เหรอ
MC มันไม่เข้ายากอ่ะ
เที่ยวคนโคตรเยอะเลยโคตรแหลกเลยสัตว์ไหวไหมเนี่ย
ลุงแม็ก FC อ่ะ
เฮ้ยมีอาแจกด้วยว่ะ
อะไรทีมละกี่คนอ่ะไอ้ทีมละกี่คนอ่ะ
ทอโซ่หนึ่งเหรอ
ไอจุกเหรอ
ขอบคุณครับสำหรับคำตอบ
ไม่มีการตาสลายด้วย
ครับ
มึงไปเป็นกรรมการ
โอ้กรรมการลองนะ
ลองเคี้ยอะไรมึงไปเป็นกรรมการไอสัตว์
แจกใบแดงแม่งกันหมดเลยใครคนตีนะ
ไม่มึงไปเป็นกรรมการแล้วหาซาวนกหวีดมาด้วย ไปหาซาวนกหวีดมาแล้วนาฬิกามันอยู่ตรงไหนวะไอ้เคี้ยเอ้ย
กรรมการแต่งตัวยังไงเนี่ย
เสื้อขาวพี่ว่า
มึงก็แต่งตัวของมึงเลย
ผมให้ใบเหลืองอาตีได้ไหม
กรรมการต้องใส่เสื้อเหลือง
เอาก็แล้วแต่มึงเป็นกรรมการอ่ะ
ตรงผมผิดระเบียบตรงผมผิดระเบียบ
กางเกง54กางเกง54
กางเกง54
เฮ้ยทำไมกูไม่ออกวะนาฬิกากูมันมาจากไหนวะ
46 46กางเกง54 46
54 46
กำไรน่าจะตัวบีป่ะครับ ใช่เป็นกำไรอันล่างกับล่างสุดอะตัวบี
เท้ารองเท้า 64กันไหม
จะหลุดแล้ว
โคตรมา
ว่าคือโรเบิร์ตฮัมซิก
รองเท้าอะไรก็ได้
ไม่ได้วะ
จากนาโปลี ไม่ใช่ลีกอิตาลีนี่หว่า
นาฬิกามาจากไหนวะไอสัตว์เต็มแขน
เฮ้ยนาโปลีอยู่อิตาลีปะเอออิตาลีเออใช่ใช่
นี่เปล่าวะนาฬิกาอยู่ไหนอะ
โหหมอยังไม่หยุดเลยนะ เปิดอย่างบ้าคลั่งนะ
ไป
นาฬิกามันอยู่ตรงไหนวะ มันมาได้ไงวะเต็มตีนกูเลยนะ อ๋อนาฬิกาเสื้อ15เหรอ
มานานแล้วสหายย่อ
ก็คือมาเล็กฮัมซิก จากนาโปลีย้ายมาค้าแข้งที่
กำไรเอาไปไหนลุงนี่ลุงจะไปเตะบอลหรือไป
อ๋อ
ลีกเอิง
รวยจัดอ่ะมาจากปารีสอ่ะ
นาฬิกาจากข้อมือ
อ้าวปารีสไม่รู้หรอว่าเจ้าชายเขาเป็นคนคุมรวยตาย รวยสุดในเป็นสโมสรที่รวยแบบโคตรรวยอ่ะ รองเท้าฟุตบอลนะเฮ้ยรองเท้าฟุตบอลมีถุงเท้าด้วยดิ รองเท้าแม่งไม่มีถุงเท้าเลยไอ้เซิร์ฟใส่ถุงเท้าด้วย
ผมวัดสิงห์ผมเด็กวัดสิงห์
วัดสิงห์ไม่ได้ต้องนักฟุตบอลต้องเป็นนักฟุตบอลดิ
ไม่ผมเนี่ยแหละ
เฮ้ยเซิร์ฟข้อมือมึงอันไหนอ่ะโคตรเท่เลย
เท่ว่าเท่ว่าลุง
อันไหนอ่ะ
นี่ แป๊บนึงเดี๋ยวแต่งตัว
ใส่ข้อมือด้วย
เอ้ยมันต้องวีในบ้านเขาใส่
อันไหนอ่ะ
อะไรนะบาอันเนี้ยบาซิเลตอ่ะ อันรองสุดท้ายอ่ะเกือบรองสุดท้ายลุงที่มันจะยาวอ่ะ อันที่สี่รองสุดท้ายอ่ะเบอร์7ลุง โคตรเท่ โคตรเท่
ลุงนักบอลไหนเขาใส่ยีซี่เตะบอลไม่เข้าใจ
กูรวยอ่ะทำไมอ่ะกูรวยอ่ะ ไอ้เฮียกูรวยอ่ะ มึงทำไมอ่ะกูมีตังค์อ่ะ
ไม่มันก็เตะไม่ได้อยู่บ้าน
ทำไมจะเตะไม่ได้เตะได้ทุกอย่างไอ้สัตว์
เตะไม่ได้มัน
เตะได้กูเนี่ยนักบอลเก่าไอ้เฮีย
สรีระไม่เหมาะ
ถ้ากูขาไม่หักนะ
มึ
มึงมาเลยดีกว่ามาไอ้สัตว์มึงมาเลยดีกว่ามึงมาเลยดีกว่าไอ้เฮียมึงมาเลยมึงดอกบอล100 ทีกูเปิดกล้อง stream ไหมไอ้สัตว์
ไม่ดอกไม่ดอกทำไมอ่ะ
กูดอกขาเดียวได้ประมาณ1,000อ่ะมึงเอาปะล่ะ
บอลเขาดอกกันป่ะ
โอ้ยกูดอกไอ้สัตว์
เขาดอกกันจริง
ดอกโชว์อ่ะควายอ่ะควายอ่ะไอ้เฮียรู้จักป่ะ ได้หมดไอ้สัตว์
ลูกละพันมาดิ
มาดิ
มาดิลูกละพันนะอย่าร้องแล้วกัน
มึงอาจจะร้องไอ้สัตว์
เอออยากเจอเลยคนใส่เหล็กที่ขาเนี่ย
เฮ้ยอย่าดันสิเฮีย
ไม่เสียบนะมาดิ
ให้ขอตังค์ดิ
เดี๋ยวไปกดตังค์ครับ
23
เปลี่ยนเยอะเลยเนี่ยวันนี้
เมื่อกี้บอกว่ารวยอยู่เลย
23 23หาไนกี้ใส่ก่อน
อาติมีตังค์เหลือไหมครับ
ไม่เหลือครับ
ไอ้ดอยเราใช้ทีม7คนมึงเฮียอะไรของมึงเนี่ย
พวกเราเลยไม่ใช่เหรอลุง
ไม่เรานับคนยังว่ามีใครไอ้สัตว์
อ่ะเฮ้ยแล้วมึงเปลี่ยนชุดดำเลยหย่อย
อย่างนั้นเป็น
ไอ้ตีนับคนมาดิใครบ้างทีมเราอ่ะ
เรามี4แล้วเหลืออีก3ใครเปลี่ยนชุด
ตัวสำรองด้วยมึงอย่าลืม
เอาเลย
ไอ้ตีรองเท้ามึงเลขอะไรอ่ะ
งั้นผมเป็นตัวสำรอง
ไอ้ตีรองเท้ามึงเลขอะไร
รองเท้าเลข7โชด2
มึงจะไอ้นี่ทำไมวะฮะ โดนหงุดหงิดแล้วนะไอ้เหี้ย
โดน
สีเลขอะไรหย่อย
จุกจิกเรื่องแต่งตัวอยู่นะ
เฮ้ยยิงเข้าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยใครก็ได้ใครก็ตามที่ยิงเข้าเราต้องวิ่งไปดีใจกับเขานะ
เราต้องสามัคคีนะเราต้องสามัคคีนะ
วิ่งไปดีใจนะ
เราต้องสามัคคีกันนะ
เราต้องยกมือเราวิ่งไปไหม
ไอ้เซิร์กกางเกงเลขอะไรเซิร์ก
นะ
กางเกงเลขอะไร
เอ้ยมันมีท่าสไลด์อยู่นี่กางเกงเลขอะไรจำไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวกูบอกแผนเราประชุมไอ้นี่ก่อนกูเนี่ยนักบอลสมัยเก่าใส่กางเกงนี้
28ดิ
เดี๋ยวกางเกงอะไรครับ
ยิงได้ต้องดีใจนะ
ครับ
ทีม7คนตัวสำรอง3คนตอนนี้ครบยังกี่คนแล้วเนี่ย
2 4 2 4 6 ไป6
เอาละ
มันมีนี่ด้วยไม่ใช่หรอตีที่มันเป็นสไลด์พื้นอ่ะ
เจ้ายังมีสไลด์พื้นด้วยอะไรกันเนี่ยหาที่เซิร์ฟ
ไอเอ็กเอาไอจุกไป
ไหนจุกไหน
ไอจุกอะไอจุกไอจุกไอจุกกู้อะว้าไปหามัน
เวลามันยิงได้
สอนมาโหลดซาวแพด
มันยืนเนี่ยมันยืนเนี่ย
เนี่ยไอจุก
แป๊บนึงหาซาวีดอยู่ หาซาวีดอยู่ หายากชิบหายเลยว่ะ
เอาซาวีดวีด
ไม่มี
ขอบ่อย
ผมหาอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไป
เสร็จแล้วหาเสร็จแล้วไปเจอที่
ไอ้แจ็คเอาเงินให้โบแวร์ดี
กรรมการใส่สี
โบแวร์เอาเงินที่แจ็คนี่
สีเหลือง
สีเหลืองกรรมการ
แจ็คเอาเงินให้โบแวร์ดี
จุกถ้ามึงใช้ท่านี้ด้วยจุก
กระเป๋า75 75 7
ไอ้จุกมึงต้องใช้ท่า331ด้วยนะเวลาเป่าเป่าอ่ะ
ไปเห็นชุดอะไรชุดอะไร
เป็นไปแดงครับไปแดง
สไลด์ยังไงนะสไลด์
แล้วขอเอ้ยมี VAR เปล่ากรรมการ VAR เปล่าครับมีไม่เล่นนะ
เฮ้ยไอเอ็กอย่าลืมตัวล้ำหน้าด้วยนะ ตัวข้างสนามอ่ะประกบข้างสนามมา2คน
เดี๋ยวหาให้
ยกธงยกธง
เสื้อกรรมการอันไหนวะเนี่ย
ยกธง
กรรมการสีเหลืองอะอะไรก็ได้ที่เป็นสีเหลืองอะ
หมอ
มึงแจกดีๆนะไม่เอา
ลุงแม่งเหมือนไอ้นี่ว่ะ
เออผมแมวเข้าข้างผมแมวเข้าข้าง
เหมือนเซอร์เล็กอะเซอร์เล็กเฟอร์กูสันอะ
เออเนี่ย
ลุงโคตรเหมือนเซอร์เล็กเลย
เฮ้ยกูลืมถอดแว่นไอ้เหี้ย
257 257
เมื่อกี้นี่สีเหลือง
257เหรอ
คือ
ไหนอะสีเหลือง
ลุงไม่เหมือนเซอร์เล็กจัดอะ เซอร์เล็กเฟอร์กูสันอะเซอร์เขาเตะบอลไหวด้วยเหรอเนี่ย
นี่แหละกรรมการเอากระเป๋าออก เอากระเป๋าออก
go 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 go
ตามท่าอะไรนะเซิร์ฟ300เลยนะ
เฮ้ยมาเนี่ยพวกเราแต่งตัวเสร็จมาวางแผน
ทำ emote ไปดิ
หมดอะไรอะ emote เท่าไหร่
วันดียืมรถก่อนนะ
ไปร้าน
ทำไงอะ
ไปบดตังค์
ไอ้จูจะไปใช่ไหม
หาซาวไว้หน่อยดิน้องไปหาซาวไม่เจอ
ไหนเรามีคนหนึ่ง
นักกีฬาเขาไม่ใส่กันหรอกนะ
ขาดอยู่ขาดตัว
5 คน
นักกีฬาเขาไม่ใส่อะไรเลยเฮ้ย
เนี่ยยังอยู่ตรงเนี้ยมันรีบมา
เฮ้ยทำไมเราไม่มีตัวสำรองเหรอ
ตอนนี้ตัวสำรองหนึ่งครับลุง
ใช่เหรอหนึ่งคนก็พอแล้วมั้งไอ้สมไปไหนอะเรียกโทรเรียกไอ้สมดิ
ไอ้คอปมาเนี่ย
นี่ไงไอ้นี่ไงมาเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อ
ครับ
ไอ้นี่มารวมกัน
ไอ้สิงห์กับไอ้ไทม์อยู่ไหนวะเนี่ย
บอล7คนเขาไม่มีล้ำหน้า
มี
บอล7ไม่มี
แต่ประเทศกูมี
โอเค
เอาดิเอาดิเอาดิ
ก่อนอื่นนะ
เราต้องสามัคคีกันก่อนนะ
อ่ะไม่ก่อนอื่นเราจะวางแผนก่อนกูกองหน้าเบอร์9
หัวกองหลัง
เรียกอะไรมึง
ไอตีเล่นหลังเหรอไอตีต้องเล่นกลางตัวจ่ายบอล
ผมก็กลาง
ตีเล่นกลางกลางสอง ประตูคือใครดี
ด้วย
บอกเรียกหน่อยดิยังไม่
ปีกไม่จำเป็นปีกไม่เป็นปีกไม่จำเป็น
โอเค
คือกลางอ่ะกลางจะเล่นอย่างนี้กลางจะเล่นปีกแป๊บนึงไอ้สมชายลงมา กลางอ่ะจะขยับขึ้นไปปีกฮัลโหลสมชายมาอยู่มาร้านเสื้อเร็วๆมึงต้องมาเป็น
ครับได้ครับ
คืออย่างนี้ ไอ้เหี้ยกูจะวางแผนยังไงดีวะแป๊บนึงนะ
ไม่ถอดบอกได้เหรอ
ไม่คนอื่นมันฟังเต็มเลยนี่มันฟังเราเต็มเลย
งั้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม
ใจเย็น
คืนนี้ ตีถนัดขวาหรือซ้าย
ซ้าย
ตีเล่นกลางซ้ายขยับถ้าสมมุติบอลเข้าหน้ามึงขึ้นวิ่งปีกได้เลยปีกทางซ้ายมึงเล่นกลางทั้งปีก
เดี๋ยวเปิดไปเปิดเข้าไว้นี่เลย
ไอ้เซิร์กอยู่ไหน
เติมไปเซฟชุดครับ
ใครเป็นประตูดิมึงคิดว่าใครไหวประตู
แล้วบอกประตู5คนไง
ไอแมนยูมันบอกว่าเขาสั่งปีกเราสั่งไก่วะซัดแม่งเลยป่ะ
เอา
เดี๋ยวไอ้เซิร์กมึงเล่น กลางขวา
โอเค
กลางขวานะ ตอนนี้เหลือ1 2 3 4เหลือ4คน 4 คน
แผน3-3-1
ใช่3ไม่ใช่1 2 3 1
144ครับ
1 2 3 1โอเค
อ่า
เอาคนที่แต่ง
หรือว่าเราจะเอาประตู4คนไปเลยอัดไปเลยทีเดียว ปีกขยับไม่ปีกมาเล่นหลังได้ปีกเล่นปีกได้เล่นหน้าได้ปีกต้องขยันทำงานกูจะห้อยหน้าอย่างเดียว
โอเคยืนหน้าอย่างเดียว
ใช่กูจะยืนหน้าห้อยไว้ตลอดเวลา save แรงไว้เพื่อจะรอบอลจากพวกมึง
โอเค
โอเคงั้นที่เหลือประตูทั้งหมด โอเคนะ
โอเค
แล้วประตู ถ้าเจอใครเผลอกรรมการเผลอมึงซัดให้แม่งขาหักถีบอย่างเดียวถีบขาขาหักเท่านั้น โอเคไหม ใครเผลอหรือว่ากรรมการเผลอมึงถีบให้ขาหักพอจบ เราจะชนะบายทันที
หรือไม่เคยดูตั้งแต่เซียมจี้ว่ามึงเรือ ไอ้แมตช์ที่มันเจอกับไอ้พวกนักเลงไอ้ที่สนามจะเป็นทรายอยู่เลยอะแล้วมันแม่งพกค้อนพกประแจอะไรมาเราก็นี่ไงขับปุ๊บวิ่งวิ่งดูเลยตีที่ขามันอะ ตีที่ขามันอะ
ตีไม่ได้แต่ตีขาไม่หักมึงต้องถีบ
ไม่แต่เขา
มันต้องเลงก่อนมันจะเป็นถีบ
ใช่ใช่
กรรมการด้วยไม่ใช่หรอข้างสนาม
ไม่แต่ก็ไม่เห็นหรอกแค่โดนใบเหลืองไม่เป็นไร
อ๋อโอเค
โดนใบเหลือง
เปิดเลยนะ
เราต้องมีตัวป่วนลุงตัวป่วนกรรมการ
อันโกครับชุดเดียวกับนักแข่ง
ตัวป่วนไม่กลางกองกลางกูสามารถทำได้ กองกลางคือไอ้ตีจะเป็นตัวป่วนกรรมการอีกคนนึงรับหน้าที่หลายบทบาทหน่อยตีต้องจัดนะ ระวัง VR ด้วย
ตัวก่อนไหมเนี่ย
มันมี VR ด้วยอ่ะ
ใช่
ไปหาประตูเลยใครประตูอ่ะต้องเปลี่ยนชุดลุง
มากี่คนอ่ะ
ประตู ไอ้สมชายไหม หรือไอ้แจ็คไอ้แจ็คดีกว่า
เรามี8เลยนะตอนเนี้ย
ได้
กี่คน
มีคน7คน
เอาสมชายไอ้พิง
ไม่คนเราเกินแล้วนะลุงอ๋อสำรองด้วย
ไม่เดี๋ยวสำรองพวกนี้ไง เดี๋ยวไอ้พิงเล่นหลังไอ้สมชายเล่นหลัง
น่ามีปัญหาครับ
อีกคนนึงไอ้เต๋ย
ครับ
วอลแวร์ กรรมการมึงพยายามบอกมึงอยู่หลังประตูเอ้ยมึงเป็นตัวสำรองอยู่หลังประตูไว้บอกประตูตลอดเวลาแล้วรอพูดป่วนกรรมการ เพราะว่าพวกเรามีบาดเจ็บกันไวมากมึงเชื่อกูยังไงก็ได้เปลี่ยนตัวสมมุติถ้าโดนใบเหลืองเปลี่ยนตัวทันทีเลย
โอเค
แล้วเข้าไปซัดแม่งใหม่
save ไปก่อน save ไปก่อน
ฟาดคนได้ป่ะพี่
ไม่รู้ถ้าประกันไม่เห็นอะไม่ตัวสำรองนี่ไงนี่ไงตัวสำรองหมดเลยไอเต๋อไอหยอยมีหยอยมีมึงมียัมมี่
นี่ฮะถ้าเราชนะเราดีใจถ้า259แล้วทุกคน
โอ้ยเฮียทีมเกินว่ะเยอะเลยไอสัตว์
แยกได้สองทีมเลยเอาละ
<laughs> ไม่แยกไม่ได้สองทีมอ่ะ งั้นก็ตัวสำรองให้หมดเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนเยอะ
เสียเยอะ
ต่อหนึ่งอ่ะ
ยากรเยอะลุง
เออ
ตีปุ๊บเก็บปั๊บเลยนะ
ผมว่าเราโดนแบนออกจากการแข่งขันแน่เลยวะตอนตะกอน
ได้หรอก เอาบงมาแบนอะไรไม่ได้
แบนตีกรรมการให้
ไอ้
กรรมการเป็นพวกเรา
ข้อมือ
ใช่เหรอกรรมการพวกเราเหรอเราซื้อแล้วไปแล้วเหรอบ
าซิเลตโคตรเท่เลยนะ
ไอ้จุกใช่ไหมพี่ที่เป็นกรรมการ
เรื่องอะไร
ก็บาซิเลตไงเขียนว่าบาซิเลตอ่ะเออ
เราชื่อทีมเราคือ VR มั่วซั่วยูไนเต็ดเฮ้
ไม่เอาชื่อทีมไปโดนสดเหรอพี่ อะไรนะ คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
อย่าเลยไอเวนตกรอบแรกฟองกาย จำตั้งชื่อทีมนะ
เอ้ยแล้วไอเดี๋ยวไอสมน่าจะไม่ไหวไอสมไปเป็นโค้ชดีกว่า สมมึงใช้หัวสมองมากกว่าการวิ่งไปเป็นโค้ชซะ งั้นเอากองหลังเข้ามาเพิ่มอีกคนนึงตอนนี้มีใครวะ
ไม่มีปัญหาพี่
มาดีมายังลุง
เดี๋ยวผมจัดให้
งั้นไปเจอกันที่สนามปะ ไปรอที่สนามเลยดีกว่า
ลุงแล้วคนที่เลือกไม่เต็มอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็ฮิวอ๋อ
โอเค
รถเต็มไหมคันนี้รถเต็มไหมไปด้วยคน
ไม่รู้อะขึ้นมาก่อนไม่รู้มาไง
แล้วพี่ติดเบอร์รถก่อน
หรือว่าไปเอารถคันนี้ดีกว่าคันนี้กัน
คันนี้ก่อน
ว่าจะไปเบิกคันกาชามาหน่อย นี่ครบยัง
อันนี้ใครอ่ะ โก
สนามอยู่ตรงไหน
แถวที่กู mark อะแถวที่กู mark อะ